สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีมีกันลูกนะคะ ก็จะอธิบายละเอียดให้มากที่สุดนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องมีคู่ผู้ชายกับผู้หญิงที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ สองคู่นี้เราอยากให้เขามีลูก ทำยังไง ค่ะ อย่างแรกนะคะ กดที่เขา be romantic นะคะ be romantic ไปนะคะ ก็อันนี้จะนานนิดนึง ค่ะ ก็อันนี้เรานับแล้วนะ ก็ทำประมาณสิบ ประมาณสิบนะคะ สิบรอบ หรือมากกว่านั้นนะคะ ก็จะเห็นว่า จะต้อง propose marriage ใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ พอเวลาเราได้ partner แล้วเนี่ย จะเห็นว่าจะมี propose marriage ให้กดที่ six ให้กดตรงนั้นเลยค่ะ พอกดแล้วนะคะ มันจะมีแหวนให้ ถ้าเกิดอยากแต่งงานจริงๆ ให้เลือกที่มันเป็น แอล พี ซึ่งอันใหญ่ดีที่สุด เพราะว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันตรงนี้มันก็ได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะรับไหม ก็อันนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อันนี้ก็ประมาณ ประมาณ เอ่อ เขาเรียกว่าไง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละกันนะคะ ส่วนอันนี้เราก็เคยใช้นะ มันก็บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ อ่ะ อันนี้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็อันใหญ่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็จะใช้ นั่นเดี๋ยวเราใช้อันนี้ให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไง ค่ะ ส่วนที่เหลือ สองอันเนี้ย ก็อย่าไปเสียตังค์เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่อยากได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราใช้ให้ดูนะคะ Silver Ring จะดูว่าจะใช้ได้หรือไม่ ใช้ได้หรือเปล่า แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า อันใหญ่สุด แหวนใหญ่สุด แหวนเพชรใหญ่สุด มันผู้หญิงเขาก็จะรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เราจะเสี่ยงดูกับอันนี้ละกัน Silver Ring นะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า นะคะ เห็นไหมคะว่า เขาไม่ชอบนะคะ ก็อันนี้แค่โชว์ให้ดูว่าถ้าเกิดใช้แหวนแบบนั้นได้ไหม ไม่ได้เนาะ ก็จริงๆใช้ได้นะคะ บางคน บางคนก็ใช้ได้ บางคนก็ใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะไปดูแหวนอันนี้ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน อันนี้เราก็ได้บางครั้งอะค่ะ แหวนอันนี้นะคะ อ่าบอกไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่กดโรแมนติกไม่ได้ อะไรอย่างนี้ ต้องทำ quest ก่อนนะคะ Love is in the air ต้องทำ quest ก่อน ค่ะ เขาก็รับแหวนของเราไปแล้วนะคะ แต่ว่าแหวนอันนั้น เขาถูกใจกับแหวนนั้นๆ ค่ะ แล้วเราก็จะกดเขาอีกทีนึง แล้วก็เราต้องวูฮูนะคะ วูฮู แล้วก็วูฮูไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะครบค่ะ วูฮูประมาณห้า สี่ห้ารอบก็ได้แล้วค่ะ ก็เขาก็ถามว่า จะ จะแต่งงานเลยไหมนะคะ และเราก็มีอันนี้ด้วย ask to move in ก็คือบ้านนี้ของใคร อ่ะ บ้านนี้ของผู้หญิง บ้านนี้ของผู้หญิงคนนี้ ค่ะ เราก็ต้องขอ ขอจากผู้หญิงคนนี้นะคะ ให้อยู่บ้านด้วยกัน ส่วน get married นะคะ ก็คือแต่งงานกัน เราก็จะแต่งงานกันนะคะอ่ะบอกไว้ก่อนนะว่าคนที่กดโรแมนติกไม่ได้อะไรอย่างนี้ ต้องทำ quest Love is in the air นะคะ อันนี้บอกเลยแล้วนะคะว่าต้องไอ้นี่เนาะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันแล้ว นะ ค่ะก็สามารถมีลูกได้แล้วค่ะ ก็วิธีมีลูกนะคะ ก็เราต้องซื้อเปเด็ก เนาะ จะไว้ตรงไหนดี นั่นน่ะสิ เราจะไว้ตรงไหนดี อ๋อ จะจะไว้ตรงนี้ละกัน ไว้ที่ห้องพ่อแม่ละกันเนาะ โอเค ก็เรามีใน ห้องเก็บของแล้วเนาะ อืม ผู้หญิง ไว้ตรงนี้ละกัน ค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ ค่ะ มันก็ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้อง กด กดตัวนี้ไปค่ะ มันก็จะ add a baby นะคะ ก็กดไป add ต้องเสีย ห้าหมื่น ก็อันนี้แล้วแต่เลเวลนะคะว่า ทุกคนอยู่เลเวลไหน มันแล้วแต่เลเวล ว่าคุณอยู่เลเวลไหน ถ้าคุณเลเวลน้อยๆก็ จะ ถูกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วอะเราก็เลยห้าหมื่นแล้วอะค่ะ ก็ก็กดไป อ่า ตอนนี้เราก็ต้องรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้ แอล พี อ่า ค่ะ ขึ้นแบบนี้แล้ว แล้วก็สามารถ เพิ่มเด็กได้แล้วค่ะ ก็เพิ่มเด็กง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เนาะ อุ๊ย น่ารักมากเลย อ่า ถ้าเกิดว่าใครถามว่าอันนี้คืออะไร อันนี้เรา มันจะอยู่ที่เลเวลยี่สิบหกนะคะ ก็ มันคือ Life Dream ก็คือ Personality เนาะ ก็เป็นตัวเองชอบอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ Hobby นะคะ ขอเลือกชุดแป๊บหนึ่ง น่ารักมากอ่ะ Female สิ โรซี่ก็ได้ อุ้ยชุดน่ารัก ชุดน่ารักมากเลยอ่ะ อ่ะชุดพรุ่งนี้ซื้อจาก The Sunset Mall นะคะ แล้วก็บางอันก็ต้องทำ quest เนาะ แล้วแต่ ค่ะ แล้วก็ ติ๊กถูก แล้วเขาจะถามว่าจะเพิ่มไหม เพิ่มก็เพิ่มสิคะ ค่ะ ก็วิธีง่ายๆอย่างนี้ แล้วก็เพิ่มลูกได้แล้ว ได้แล้วค่ะ แค่นี้แล้วก็เพิ่มลูกได้แล้วเนาะ โอ้ยน่ารักมากเลย นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีคำถาม หรือว่าจะถามอะไรก็คอมเมนต์ได้ใต้ล่างนะคะ ได้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ ค่ะก็ขออีกอย่างหนึ่งวิธีทำให้ลูกโต บางคนก็อันนี้จากประสบการณ์นะคะ ก็บางคนบอกว่าให้กินข้าวแล้ว ให้ไอ้นี่แล้วก็ทำไมยังไม่โต เพราะว่าคุณต้อง เอ่อ คุณต้องทำเค้กนะคะ ให้ลูกกิน ก็คือต้องทำเค้ก เอ่อ ขอเชฟของเราก่อน คือต้องทำเค้กนะคะ ไปที่ baking แล้วก็หาเค้กดูเนาะ เนี่ย Happy Birthday Cake นะคะ ก็เราก็กดไปแล้วก็จะมีให้ อ่ะ สมมุติว่าทำเค้กเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ตัวเด็กอีกที มันจะมี Have Have Birthday แล้วก็กดที่ Have Birthday ได้แล้วค่ะ ก็ Would you like to perform this action? Yes ก็นะคะ ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามได้ค่ะ บ๊ายบาย